ไปกันต่อนะครับกับการทดลองสร้างหอคอยในแบบฉบับทำไปเรื่อยไม่มีสาระนะครับใน อี พี ที่สี่นะฮะลงมาตอนเช้าครับก็เห็นน้องๆวอร์มเครื่องกันอยู่นะฮะโดยการกินเนี่ยเขาเรียกว่ามักกะทันนะครับแถวบ้านผมเนาะแต่ถ้าเป็นภาษาภาคกลางก็น่าจะเรียกว่าพุทรานะครับที่นี่เขาก็จะปลูกกันเองนะครับลูกก็อาจจะไม่ค่อยหวานมากนักเท่าไหร่นะฮะฝาดๆนิดๆนะครับและในจังหวะที่เรากำลังจะทำงานกันอยู่นั้นนะครับก็มีคนแวะเวียนมาเที่ยวหาเราด้วยนะครับจริงๆแล้วเขาเดินลงในเรื่องของการเลือกตั้งอบตนะเมื่อเดินทางมาถึงบ้านของเรานะครับก็ลืมการเลือกตั้งไปเลยฮะก็เดินชมถ่ายรูปกันทั่วเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านต้นไม้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเทเลทับบี้หรือไม่ก็บ้านใต้ดินนะครับบางคนยังไม่ทราบด้วยซ้ำไปนะครับว่าอำเภอท่าปลาของเราเนี่ยมีแบบนี้ด้วยกลับมากับการทำงานของเราดีกว่านะครับวันนี้เราก็น่าจะเริ่มทำการหล่อเสาในส่วนของหอคอยของเราแล้วที่เห็นสังกะสีอยู่เมื่อกี้ก็น่าจะทำแบบหล่อเสานะครับน่าจะเป็นคล้ายๆอารมณ์โรมันอย่างเงี้ยเนาะส่วนทางด้านของชุดปาลูกโป่งของเราวันนี้ก็จะเริ่มทำสีกันนะเนื่องด้วยวันนี้งานอาจจะไม่ค่อยมีอะไรนะครับผมเลยตัดสินใจออกมาซื้อของข้างนอกกันดีกว่าวันนี้ผมได้เดินทางเข้ามาที่ตัวเมืองนะฮะว่าเราจะได้มาหาซื้อจักรยานจัดงานวันเด็กกันนะครับแต่เผอิญนะครับเขามีงานอยู่ด้วยนะครับงานกาชาดมาถ้าผมจำไม่ผิดเนาะก็เลยได้โอกาสแวะเวียนเดินเที่ยวกันสักนิดนึงครับก็ขอเดินเข้ามาดูในงานนะครับว่าในงานเขาจัดกิจกรรมเล่นอะไรกันบ้างจะได้ไปใช้กับงานวันเด็กของเราได้นะครับก็มีทั้งของกินของเล่นของใช้ต่างๆมากมายนะผมก็ได้เดินมาเจอร้านนี้นะครับมันร้านขายเกี่ยวกับพวกต่างหูอะไรพวกนี้พวกจิวอะไรพวกนี้ครับปีที่แล้วผมก็ได้มาซื้อร้านนี้เหมือนกันนะเขาบริการดีมากครับแบบว่าพ่อค้าเขาเป็นกันเองมากเลยนะเดินได้สักพักก็หิวน้ำนะครับก็ได้มาเจอแม่ค้าแสนสวยก็ขอซื้อน้ำแตงโมปั่นสักหน่อยไปเดินมากะว่าจะกลับแล้วนะครับแต่ที่ไหนได้มาเจอร้านของเล่นครับก็ไม่รีรอที่จะแวะเข้าไปดูเลยนะครับว่ามีสินค้าอะไรบ้างเข้ามาก็มีสินค้าของเล่นต่างๆมากมายครับผมก็หยิบเลยครับหยิบแบบไม่เลือกไม่ดูราคาใดๆทั้งสิ้นครับที่ผมหยิบมาค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับมาจับฉลากในวันเด็กของเรานั่นเองฮะและร้านนี้พี่เขาใจดีนะครับเขารู้ว่าเราจะจัดงานวันเด็กนะครับเขาลดราคาให้เราด้วยนะผมได้ซื้อของร้านนี้ครับร้านแรกที่เราซื้อมานะครับอยู่ที่
นะฮะ นะครับ นะฮะ นะฮะ แต่ วัน เผื่อจะ และ คืออารมณ์ ดูชอบ นะฮะ เดิน ผม พอฮะ
เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบ บาทนี่ขนาดพี่เขาลดพิเศษให้แล้วนะครับถ้าไม่ลดนี่เป็นหมื่นแน่นอนครับขอบคุณร้านของเล่นนี้ด้วยครับผมลืมถามชื่อร้านมานะขอบคุณมากๆครับเราเดินจะมาถึงรถแล้วครับเราก็เจออีกร้านหนึ่งฮะก็ถือว่าเป็นร้านของเล่นเช่นกันนะครับผมก็จัดอีกร้านนี้มีของเล่นแบบกล่องใหญ่ๆทั้งนั้นเลยตอนแรกร้านนี้ยังไม่ค่อยมีคนเข้านะครับแต่พอผมเดินเข้ามาซื้อของแล้วเราก็เลือกของก็ได้ตามแห่เข้ามาเต็มร้านเลยนะที่ผมถ่ายตอนคนน้อยๆแล้วร้านนี้ผมได้อุดหนุนสินค้าไปประมาณ
ก็ เมื่อ ร้าน นะครับ คนเนี่ย ร้าน
ห้าพันหกร้อย บาทฮะเมื่อเราซื้อของเสร็จนะครับซื้อของเล่นเสร็จแล้วเนาะเราก็เดินทางมาต่อที่ร้านเดิมครับมาซื้อจักรยานนั่นเองร้านนี้นะครับผมจะมาซื้อทุกปีเลยครับปีละครั้งจำนวนก็เพิ่มขึ้นมากขึ้นด้วยในแต่ละปีนะฮะผมซื้อร้านนี้ปีแรกน่าจะเออหนึ่งคันนะครับถ้าผมจะไม่ผิดแล้วก็ได้เดินมาซื้อลูกโป่งต่อกันนะครับเห็นน้องโอมันมองอะไร
คือ และครับ เนาะ
ซูมๆไปครับนั่นไงผมก็ว่าน้องมันยืนแล้วยิ้มยิ้มอะไรนะครับมันเจอนางฟ้านั่นเองฮะถูกใจโอมเขาแล้วครับได้แค่มองแค่นี้ก็ดีใจแล้วนะเราก็ไล่ซื้อของอะไรต่างๆไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นถ้วยชามครับชุดทำกับข้าวอาหารการกินอะไรต่างๆนะฮะละหมากลากไม้ชุดทำก๋วยเตี๋ยวอะไรพวกนี้ครับที่เห็นตอนนี้รถมันใส่ไม่พอแล้วนะครับถ้าพอน่าจะซื้อมากกว่านี้นะตัดมาดูทางด้านจักรยานที่เราเลือกไว้แล้วนะครับในวันเด็กรอบที่ห้านะครับสำหรับปีนี้ฮะเราแจกจักรยานประมาณยี่สิบคันครับแต่ตอนนี้ไม่ใช่ปัญหานะปัญหาว่าจะเอากลับยังไงนั่นเองครับต้องโทรเรียกขนส่งตาต้าวิ่งไวมานะนี่เป็นน้องแถวบ้านนะครับเขามาช่วยงานผมทุกปีอยู่แล้วนะครับผมเองก็สงสัยนะครับจักรยาน
แล้วเรา ไม่ครับ ครับ รอรถครับ
ยี่ ยี่สิบ คันกับกระบะแคปอย่างนี้จะขึ้นยังไงนะครับผมเอะใจเลยนะครับยังไงก็ไปไม่หมดแน่ๆฮะเนื่องด้วยประสบการณ์การเรียงจักรยานของเขานะครับเขาจะวางจักรยานสลับตั้งเป็นฟันปลานะฮะก็ไล่สลับเรียงมาเรื่อยๆครับจากด้านในมาหาข้างนอกซ้อนมาแบบนี้ครับสรุปนะครับก็สามารถใส่ได้ทุกคันเลยครับยี่สิบคันนะฮะก็ถือว่าการเรียงจักรยานถือว่าใช้ได้เลยนะครับถือว่ารอดไปนะฮะไม่งั้นก็ต้องจ้างกระบะแถวนี้เพิ่มเสียค่าใช้จ่ายไปอีกนะครับครับซื้อของเสร็จเรียบร้อยครับเราเดินทางกลับบ้านกันดีกว่านะฮะผมเดินทางกลับมาถึงบ้านประมาณห้าโมงกว่าครับก็เห็นน้องๆเด็กๆนะครับมาซ้อมเต้นกันอยู่นะครับมีคนนำทีมคือน้องเดียครับกางเกงสีชมพูนี่แหละครับมาซ้อมเต้นให้เด็กๆน้องๆเขาเนาะ
ตอนแรก แต่ นะ บท ไป เมื่อ โดย
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
น้องๆเด็กๆที่นี่น่ารักนะเจอหน้าผมหรือเจอหน้าใครก็จะยกมือไหว้สวัสดีกันตลอดนะครับหน้างานที่เทหล่อเสานะครับวันนี้ก็กะว่าจะเสร็จแต่ก็ไม่เสร็จนะจะติดปัญหาของเรื่องการใส่แผ่นเพจนั่นแหละครับเพราะว่าเราไปเจาะรูแผ่นเพจเนี่ยมันพอดีกับเหล็กเลยนะครับต้องมานั่งเจียเหล็กออกอีกพรุ่งนี้ก็ต้องอาจจะต้องเร่งเทกันแล้วนะครับเพราะว่าเราจะต้องจัดงานวันเด็กในวันที่สิบแล้วนะครับชั้นปาโป่งครับวันนี้ผมได้ไปเห็นที่งานมาครับเขาไม่เห็นจำเป็นต้องเป็นช่องๆแบบผมเลยเนาะเป็นแค่กรอบแล้วก็เอาไม้พาดเป็นทีละชั้นทีชั้นแค่นั้นเองนะฮะหันกลับมาดูงานของเราหึงทำไปได้นะครับทำให้มันเสียเวลาเป็นช่องๆทำไมผมเองก็ไม่เข้าใจนะครับว่าพวกเราอยู่บนเขากันจริงๆนะครับแค่ชั้นปาโป่งยังไม่เคยเห็นเลยนะครับอายๆนะ
ส่วน น่า นะฮะ ส่วนใน ก็ จะ เห็น